สวัสดีครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับ การใช้ผลิตภัณฑ์ โฟร์ซอย น้องใหม่ในกลุ่มผลิตภัณฑ์ โฟร์ ที ของเรานะครับ นี่ครับหนึ่งกล่องจะมีสองห่อแบบนี้ฮะสองห่อสองซองแบบนี้นะครับซองน่ารักเลยทีเดียว แล้วก็นะครับจะมีช้อนแบบนี้ให้ถึงสองช้อนนะครับหนึ่งช้อนเท่ากับห้ากรัมนะครับนี่ครับปาดเรียบนะครับ ปาดเรียบนะครับ แล้วเราก็นำมาผสมกับน้ำนะครับ แน่นอนว่าเป้พ่นก็ประมาณยี่สิบห้าลิตรเนาะ
ครับยี่สิบห้าลิตรครับ
นะครับ เราใส่น้ำประมาณยี่สิบลิตรนะครับ ประมาณยี่สิบลิตรหนึ่งช้อนห้ากรัมเท่ากับน้ำยี่สิบลิตรครับ แน่นอนครับ สามารถฉีดพ่นได้ถึงหนึ่งไร่เลยทีเดียวนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับชนิดของพืชด้วยหนึ่งซองจะสามารถตักห้ากรัมแบบนี้ได้ถึงยี่สิบช้อนครับ และแน่นอนครับหนึ่งกล่องมีสองซอง ก็จะสามารถตักได้ถึงสี่สิบช้อนนั่นเองนะครับ หนึ่งช้อนเท่ากับน้ำยี่สิบลิตรอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่านะครับ ใส่ไปแล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายไหมเดี๋ยวมาดูกันครับ